น้ำใจไทยเพื่อไทย
เริ่มจากเมื่อปี 63อะครับสถานการณ์โควิดนะครับคือร้านตัดผมเขาก็ปิดหมด ไม่มีร้านไหนเปิดเลยแล้วทีเนี้ยเราเห็นคนที่เขาจะบวชหน้าไฟเนี่ยมาโพสต์ลงในกลุ่มดอนเมืองอย่างเงี้ยแล้วทีนั้น เราก็เลยคิดขึ้นว่าเราจะมาทำดีไหมเพราะว่าเราก็มีปัตตาเลี่ยนที่ไม่ได้ใช้แล้วแล้วมาประจบกับโควิดเราก็มีปัตตาเลี่ยนอยู่แล้วก็เริ่มทำที่วัดศรีกันเป็นที่แรกเลย
รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกว่ายินดีครับเพราะว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยเราไม่ต้องไปร้านตัดผมมี บริการให้ที่วัดแล้วก็ติดต่อทางวัดให้แล้วพี่ก็ตัดผมให้ฟรีอะไรฟรีหมดทุกอย่าง
อุปกรณ์เริ่มต้นนะครับผมก็ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเงินส่วนตัวด้วยครับผมแล้วก็จะมีคนรู้จักหรือว่า คนที่เขาสนับสนุนก็จะมีบริจาคมาช่วยส่วนผมที่เราตัดมาที่เราขอบริจาคมากับผู้ที่เขาบวชหน้าไฟนะครับถ้าเป็นผมสั้นนะครับผมก็ ส่วนหนึ่งก็จะไปบริจาคให้สำหรับคนที่เขาเอาไปเรียนต่อวิกเพราะว่าเรียนเสร็จแล้วก็ทิ้งเลยไม่ได้แบบ เอามาใช้ประโยชน์อะไรต่อถ้าเป็นผมยาวตั้งแต่ประมาณ12นิ้วขึ้นไปอะครับผมอันนี้ก็จะนำไปทำวิกเลยครับเพื่อมอบให้ผู้ป่วยมะเร็งเท่านั้นครับผม
จากจุดเริ่มต้นการเป็นจิตอาสาโกนผมฟรีของคุณออยทำให้คุณแบงค์ผู้ที่เคยมาโกนผมหน้าไฟเห็นถึงการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจึงได้ผันตัวเองมาเป็นจิตอาสาช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายให้ญาติผู้ที่สูญเสียครับ
ครับ ก็ดีครับยินดีเลยครับก็อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยนะครับอย่างน้อยคนที่ เรามาโกนผมหน้าไฟให้เนี่ยโกนผมบวชหน้าไฟให้เนี่ยจริงๆเขาจริงๆส่วนตัวเขาก็ต้องมีความเศร้าใจอยู่แล้วนะครับที่สูญเสียคนที่รักไปนะครับแล้วเราอาจจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่อาจไปตัดที่ร้านหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เรามาทำให้ฟรีนะครับโกนให้ฟรีโดยเฉพาะในบริเวณนี้ครับในวัดที่ ขอแค่ให้เราติดต่อมานะครับถ้า หลักๆก็จะเป็นออยนะครับแล้วก็ผมก็ถ้าว่างก็จะมาช่วย
เรื่องจริงผ่านจอ